อ่ะ กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง โอ้ร้องผิดโลโอ้โอ้ กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ปลาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลา โอ้ ร้องผิด จริงๆแล้วมันร้องจั่งใดนี่ มันร้องกาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลา เอ้า กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ปลาเอ้ย ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลา กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลา กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลา กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลา กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลา เพราะในคลองมีหอยปูปลา เออ เอ้า อืม พอมันหลับตาใส่น่ะลูก <laughs> อ่ะ อืม กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลา อืม นี่นะครับ จอยลูกนะครับ ตะกี้ตื่นมาแล้วจะรู้ให้นะครับ ก็เลยจอยบ่ให้นี่นะ อืม มันต้องร้องเพลงกาบครับทุกคน เอ้า กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลา กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลา เพราะในคลองมีหอยปูปลา หั่น เออ กาบกาบกาบ อืม ปอร้องม่วนก่อ หือ ปอร้องเพลงม่วนเนาะ อืม <laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายกล้องก่อน บ๊ายบาย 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 บ๊ายบายก่อนเร็ว <laughs> เหมือนกล้องครับวันนี้เหมือนกล้องกำลังหลับตื่นใหม่ อืม บ๊ายบายกัน บ๊ายบาย